Good evening, how are you today? สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ได้เวียนมาถึงอีกครั้งนะครับ เราก็จะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับรายการเปิดเลนส์ส่องโลก สารคดีที่พร้อมจะนำทุกท่านออกก้าวเดินไปให้ไกลกว่า เพื่อภูมิปัญญาของพวกเราชาวไทยทุกคนยังไงล่ะครับ และค่ำคืนนี้นะครับ กรุงลอนดอนก็พร้อมจะฉายตัวตนแห่งมหานครอันยิ่งใหญ่นี้ออกสู่สายตาท่านผู้ชมกันต่อครับ อนุสาวรีย์ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะของลอร์ดเนลสัน แม่ทัพเรือชาวอังกฤษ ผู้ถูกยิงเสียชีวิตบนเรือ ในขณะที่อังกฤษกำลังได้รับชัยชนะที่บริเวณแหลมทราฟัลการ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ครับ ไม่เพียงทราฟัลการ์สแควร์จะเป็นสถานที่สำคัญต่อบรรดานักท่องเที่ยวแล้วนะครับ จัตุรัสแห่งนี้ยังมีความหมายยิ่งนักสำหรับการเป็นจุดนัดพบของการแสดงออกทางการเมืองสำหรับชาวอังกฤษ เปรียบเสมือนกับจัตุรัสแดงแห่งรัสเซีย หรือไทม์สแควร์แห่งสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ
หลังจากที่เราไปเยี่ยมชมโรงเรียนมาหลายโรงเรียนแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตท่านผู้ชมมาเดินเล่นแถวย่านทราฟัลการ์สแควร์กัน ซึ่งเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะต้องมาเยือนให้ได้ในกรุงลอนดอนครับ ข้างหลังผมก็คือ National Gallery ครับ ส่วนสระน้ำข้างหลังผมเนี่ย ถ้าคุณโยนเหรียญไปเนี่ย ก็จะทำให้คุณโชคดีครับ ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ
และณมหานครลอนดอนนะครับ พวกเราก็ได้ย่างเท้าก้าวเข้าสู่พรมแดนของประเทศจีน ใช่แล้วล่ะครับ เขตประเทศจีนกลางกรุงลอนดอนที่พวกเราทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกหมายถึงนี้ก็คือโซโห หรือไชน่าทาวน์ครับ ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งทำมาหากินอันมีขนาดใหญ่ที่สุดของเหล่าคนจีนและคนเอเชีย ด้วยบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยวัฒนธรรมจีนนะครับ กลิ่นอายของโซโห จึงแทบจะทำให้พวกเรารู้สึกราวกับกำลังเดินอยู่ในแดนมังกร มากกว่าจะอยู่ในมหานครแห่งอังกฤษเลยทีเดียวครับ
ถึงแล้วครับ ย่านไชน่าทาวน์โซโหครับ ใจกลางกรุงลอนดอนเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูแล้วกินอาหารจีนกันดีกว่าครับ ย่านไชน่าทาวน์ที่กรุงลอนดอนนี่ใหญ่มากเลยนะครับ นี่คงเป็นประตูทางเข้าครับ จะเห็นโคมไฟขนาดใหญ่ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายนะครับ ร้านอาหารจีนเยอะมาก เดี๋ยวต้องเข้าไปชิมสักร้านหนึ่งแล้วครับ ถ้าพูดถึงไชน่าทาวน์นะครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องมีของขายเป็นของเอเชียไม่ว่าของไทยของจีนนะครับ ส่วนใหญ่นักเรียนไทยเนี่ยจะเลือกหาของใช้เนี่ยที่ไชน่าทาวน์กัน เดี๋ยวเราลองหาสักร้านหนึ่งแล้วเข้าไปดูว่ามีอะไรที่เหมาะสำหรับนักเรียนไทยบ้างครับ ผมว่าร้านนี้ครับ ส่วนใหญ่เป็นขนมของ จีนนะครับ ยังไม่เห็นขนมที่มาจากเมืองไทยเลยครับ เราลองไปดูว่ามีเครื่องปรุงของไทยหรือเปล่าครับ นั่นแน่เราเจอแล้วครับ น้ำมะพร้าวตาชาวเกาะครับ ห้าสิบเพนครับก็ประมาณสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทครับบ้านเราก็ประมาณกระป๋องหน้ายี่สิบบาท ก็ยังโชคดีครับเราเจอของไทยแล้วครับ เดินมาก็เหนื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานพอดีก็นัดกับพี่ติ๊กไว้ ว่ามีร้านอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากชื่อร้านหว่องกี่ครับแต่ได้ข่าวว่า service ไม่ดีเลยครับไปดูกันดีกว่าครับ นี่ครับร้านหว่องกี่ที่ผมนัดพี่ติ๊กไว้ เนี่ยครับร้านที่พี่ติ๊กบอกว่าขึ้นชื่อ
เออใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทางด้านอาหารแล้วก็ด้านบริการ
ใช่ เนาะสังเกตดูที่ประตูเห็นไหมคะว่า busy แค่ไหน
ครับ คือคนเยอะจนประตูหักเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับเชิญครับ คนเยอะมากเลยครับ ร้านนี้เขาได้ขึ้นชื่อว่ารสชาติเลิศครับแล้วก็อร่อยมากใครมาก็ต้องมาแวะที่ร้านนี้ แต่ว่ามีอย่างที่เขา complain กันหรือว่าเขาติกันก็คือเรื่องบริการครับเราดูว่าเรื่องบริการ
แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนโอแต่
เห็นไหมครับเริ่มห้ามเราแล้วครับ
โอแต่ก่อนแล้วก่อน
น้ำจากในห้องครัวไม่ใช่น้ำจากในห้องน้ำนะครับถ้าน้ำจากห้องน้ำดื่มไม่ได้ครับ แล้วก็เมื่อกี้เป็ดที่ผมไปยืนหน้าร้านแล้วอยากทานนะครับ ได้ทานสมใจแล้วครับ ก็มีเป็ด มีไก่แล้วก็ผัดผักบุ้ง แล้วก็วันตันซุปครับ ก็อาหารจีนธรรมดาพื้นๆ